ใช้ชีวิตทำฟาร์ม
เออ แล้วก็สำคัญเลยไอ้ นั่นอะไอ้
อะไรเอ่ย
ต้น Ancient Seed ในนั้นน่ะฝากรถด้วย
อ๋อได้เลย อยู่ทางไหนนี้เจอละ
อ่ะหลุดอีกแล้วอ่ะ
อ้าว ทำไมหลุดกันนะ
นิ้ง นิ้งหลุดเหรอ
อืม
ตอนก็หลุด
นี่ก็ยังปกตินะ ไม่นะ
แรกๆเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยผมสังเกตอะ
เอาเหรอ
แต่คือวันนี้มันรีบไง
ใช่
<laughs>
วันนี้มันรีบกว่าวันอื่นวันนี้มีทั้งเทศกาลแล้วผมต้องจัดของด้วย
ตอนนี้บ่ายโมง ทัน
งานปิดกี่โมงอะ
นี่ไม่มั่นใจอ่ะต้อง เทิร์นไปดูที่เผื่อมัน มีบอก ไม่มีอ่ะไม่มีบอก เอามากินบ้างสิ
มาสิ ทิ้งนะเดี๋ยวโลนอีก
โยนเลย บ่ายสองแล้ว
ทุกคนทุกคนทุกคนมาเอาของในกล่อง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วคิดว่าทันนะไม่รู้ดิ
ผมจัดของให้ทุกคน แต่ว่าผมจะไปเสี่ยงเอาแล้วกัน
อันนี้คือเอาไปคนละชิ้นใช่ไหม
กล่องแดงเอาไป ให้หมดเลยพี่เอาไปให้หมดเลยที่ผมจัดให้นิ้งมาเอากล่องขาว
ของพี่เอาไปหมดเลยโอเค ของนี้ไปกล่องขาว
นิ้งกล่องขาว ส่วนของผม ผมวัดดวงเอาของทุกคนอ่ะคะแนนน่าจะถึง
ทำไมอ่ะ
โอเค
แต่ของผม
ทำไม
ทัน
ของมันมีไม่พออ่ะ
อ่ะ
มันยังให้ไปอยู่
ก็คืออันนี้ไงนิ้งเราต้องเอาของที่ดีที่สุดในฟาร์มมันวัดจากคะแนนโอ้ยยุ่งยาก
อ๋อฟักทองดาวมีตั้งหลายอัน
มาแล้ว โอ
อ๋อไม่นิ้ง
้
มันมีเยอะมากกว่านั้นอ่ะหมายถึงกติกา
เอ้ยนี่งานแฟร์นี้นี่นาชอบ
อืม
แต่ที่อยากฟังเดี๋ยวตะวันพูดให้ฟังก็ได้นี่มากดช่องว่างแล้วก็เอาของใส่เลย
ครับ ใส่เลยเนาะ
เฮ้ยใส่ด้วยกันเหรอ
ไม่รู้อ่ะนี่พี่ใส่แล้วเอาทองด้วยใช่ไหม
พี่วินออกก่อนพี่วินออกก่อน
พี่ออกอ๋อ แป๊บนึงนะพี่เอาของออกก่อน
อ้าวฟักทอง
พี่ต้องเอาของออกใช่ไหม
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องผมจะดูว่าใส่ด้วยกันได้ไหม
อ่ะได้ไหม
อ่ะต้องใส่ด้วยกัน โอเคงั้นง่ายเลยอย่างเงี้ย
โอเคถ้างั้นก็ โอ้
ผมขอเก็บ
อันนี้ตะวันเก็บก่อน
โอเคแจ๋วฉลาด
อ่ะมีกัน
ตามพี่วิน พี่วินเอาใส่ยัง
ยังเลยพี่รอนิ้งนี่อยู่
แล้วทุกคนก็ไปเล่นเกมนะอย่าเพิ่งเริ่มงาน
อ่ะ
โอเค เอาใส่ใส่ใส่เอ้ยนี่มันดินเอามาทำไมล่ะ หมดแล้วตะวันพี่มีแค่เนี้ย
ผมค้าง ค้างอยู่โอเคโอเค
เอ้ยเอามีปลาดุกไม่เกี่ยวนี่หว่า ไปเล่นเกมอยู่ไหนเกมตกปลาไปละเอ้ยทักทายก่อน
ไม่ต้องเบ็ดมา
อ๋อไม่เป็น
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องใช้
สวัสดีครับดีอาวันนี้มาเล่นเกมเหรอครับว่าไงโรบินมาแล้วเล่นตกปลาแล้ว ลุงตกปลาหน่อยลุง มาเลย
ไม่เห็นแซมเลยอ่ะมีใครเห็นแซมไหม
ไม่เห็นครับ
เจอแต่โจดี้อ่ะ
มาตกปลาตกปลาเร็วเร็ว ช้าจังได้แล้ว
ตกยังไงอ่ะ
ก็แค่เข้า
โอ้ไม่น่ามาเล่นเลย
จ่าย50 บาทแล้วมันจะให้เราเล่นเกม ตะวันไปเล่นพนันแน่เลย
ยังเลยผมยังใส่อันนี้ไม่เสร็จเลย
อ๋อ
หวังว่าคงผ่านนะ ใส่ไปละ
<laughs> นึกว่าตะวันไปเล่นพนันแล้ว
มาละผมเล่นพนันละ
<laughs>
แลกตังค์ตรงไหนเนี่ย ขอแลกตังค์หน่อยนิ้งไปแลกตังค์ยังอ่ะ นิ้ง
ฮะ
จะเล่นมันต้องแลกตังค์
อ่า เอาเหรอนึกมาเล่นแล้วอ่ะ
ทุกคนเล่นให้ได้ตังค์ถึงให้ได้โทเค็นถึง 2,000 นะ
โอ้โห
จะซื้อ Stardrop 50G
ก็คือ50 บาทได้เล่นหนึ่งครั้ง
ไหน ผมขอลอง อุ้ย 500G ก็ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นอุ้ย 25,000 เลย
มันซื้อเผื่อกันได้ไหมเนี่ย Stardrop หมดเวลา135สกอร์เอง
เฮ้ยผมขอตังค์ 25,000 นะ
อ่าฮะ
ผมจะลองพนันดู
โอ้468 Star Token ว่าตกปลาได้เยอะมาก นิ้งเล่นอะไรอ่ะ
นี่เล่นตกปลาได้แค่34 หมดเวลาแล้ว
<laughs> ไปเล่นอย่างอื่นดิเนี่ยมันมีเกมยิงเป้าด้วยเนี่ยเกมยิงเป้า
โอ้ ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้ออกมานี่อยู่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นเขาไหม
ไหน
ข้างบนข้างบนขึ้นมาข้างบน
อ่ะ
นี่ซ้ายมือเนี่ยเกมยิงเป้านี่
ไหนอะเป้า
มันจะวิ่งมาแล้วเราก็ยิง แต่เกมตกปลาเล่นง่ายกว่า
ทุกคน
ครับ
เหมือนสูตรพนันจะได้ผลนะ
จริงเหรอ
สูตร ที่ผมไปหาแหล่งข้อมูลมา แหล่งข้อมูลน่าเชื่อถือจากในเน็ต อ้าว ไม่น่าเชื่อถือแล้ว
<laughs> อ้าวอ้าวมีคำว่าอ้าว
อืม เอาก็มา
อ้าวนี่ไม่ใช่เรื่องดี ตัวยิงโดนบ้างไหมเขาได้แค่70คะแนนเอง
เขาได้41เอง
โอ้ยแย่ว่ะไปตกปลาดีกว่า
ไม่เอาตกปลาก็ไม่ได้
อุ้ยได้160 star token เนี่ย นี่มันมีเกมนี้ด้วยทุบครับ
ครับ
ถ้าเขาไม่เห็นต้องซื้อบัตรเลย เอาตัวเล่นอยู่เหรอ
เนี่ย อ่านตัวไปเล่นป่ะ
ทำไมเดินไม่ได้อะ
เดินเข้าไปสิ
อ้าว ขยับไม่ได้อะ
ได้แล้วนี่หันหน้าเลย คลิกตี เดินเข้าไปแล้วก็คลิก
คลิกตรงไหนอะ
คลิกตรงแท่นอ่ะ
คลิกทำไมอะ
อ้าวมันจะเป็นการตีไง
ตีอะไรอะ ไม่เข้าใจ
ก็มันจะตีอ่ะ คือมันจะตีไง
แล้วเราเดินออกไงอะ
ก็ เดินออกมาเลย ไหนดูซิมีของรางวัลอะไรบ้าง เอ้ยข้างบนก็มีนะข้างบนมีอะไรอ่ะงานคุยกับชาวบ้านเนาะ มีตัวละครใหม่มาด้วยนักท่องเที่ยว StardewValley Fair เนี่ย Star Drop ใช้ 2,000 หมวก fedora Scarecrow 2,800 2,800
โอ้ย สูตรมันใช้ได้ผลจริงไหมเนี่ยสูตรเนี้ย
ตะวันได้เท่าไหร่แล้ว
ผมได้มาประมาณ500แล้วอะแต่
<laughs>
ว่าถ้ามันผิดครั้งหนึ่งอะผมก็ไม่อยากทำต่อ
ไหนอะตัวเล่นตรงไหนอะ
ทายขึ้นลงนะ
หืม
ทายถูกผิด ไม่รู้ตกปลาได้เยอะสุดแล้ว
คือยังไงอะเราต้องเล่นยังไงอะ กดอะไรอะ
อ๋ออย่าเพิ่งเล่นนี้อย่าเพิ่งเล่น
อ๋อ
ให้พี่วินนิ้งจะซื้ออะไรให้พี่วินซื้อให้ก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียตังค์
โอเค
จะอะไรล่ะ นี่ได้ Star Drop มาแล้วโอ้โห โอ้ยตังค์ลดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
พี่วินนี่ คะแนนสูงสุดเท่าไหร่ที่เคยได้
เออ จำไม่ได้แต่ได้430กว่า หมายถึง
อ๋อโทเค็นนะ
โทเค็นอะ
อันนี้มันไม่ได้พึ่งดวงนี่หว่า เล่นการพนัน
<laughs>
พึ่งทริค
โอ้ยไอ้ทุบอะไรวะทุบไอ้แท่นกำลังอะ ได้ทีละหนึ่งโทเค็นหนึ่ง
ใช่เล่นขำ
<laughs> ไหนไหนกรีน160หรอ
ๆเออนิ้ง
มา ผีพนันเข้าสิง160 หรอ
เฮ้ยทำไมมันแพ้รัวๆเลยอะ
ถ้าแพ้ก็เป็น640ไงนิ้ง
โอ้ 160
ไม่พอแล้ว
นิ้งแพ้320ใช่ไหม
ใช่แพ้ 160แล้วก็แพ้320
นิ้งก็ต้อง ใช่นิ้งก็ต้องไปเดิมพันที่640
ไม่มีเงินแล้ว
โอ้160 160
ไปซื้อของดีกว่า มาดูดวงกันไหมอะ
โอ
อ่ะเดี๋ยว้ไปดูแป๊บหนึ่ง
ใช้ได้ผลแฮะ160 160
ซื้ออะไรดี 500 หมวกเหรอ
ไหนตรงไหน ตรงไหนนิ้ง
ล่างสุดเลยตะวัน
อ๋อ ซื้อ ซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่เลย
อ้าวแพ้แล้ว แพ้ปุ๊บ320
อ้าวหลุด
อ้าว
หลุด พี่หลุดไหม
พี่ไม่หลุดนะทำไมหลุดกันบ่อยจัง มันเป็นเพราะอะไรวะ
มันเป็นเพอนิ้งกับตะวันหลุด
ตะวันพี่ไม่ได้พี่แพ้แล้วพี่ไป320พี่ก็ไม่ได้อะพี่มีตังค์ละ
งั้นก็ไป640
พี่ว่าไปตกปลาดีกว่า
ไม่มีตังค์แล้ว
ใช่มันจะไปได้ตอน640ครั้งสุดท้าย
อ๋อเหรอพี่ว่าไปตกปลาพี่ว่าพี่ไม่เหมาะกับการพนัน
พี่วินมีถึงไหม640
พี่มีไม่ถึงด้วย
ใช่พี่เริ่มงาน
ใช่ พอเข้าไม่ได้
อย่าลืมอย่าลืมเอาของกลับนะพี่วิน
เอาของตรงไหนอะ อ๋อที่เอามาใส่ไว้ใช่ไหมคือพี่เริ่มงานก่อนเลยใช่ไหม
ใช่กดเริ่มงาน
สวัสดีครับท่านนายกเทศมนตรี เริ่มงานเลย
อ้าวตะวันแล้วเงินที่เราได้ที่เหลือ
ก็คงต้องปีหน้านี้
อ้าวไม่ฝากซื้อเหรอ
ฝากซื้อฝากซื้อ
พักซื้อไม่ได้อะเพราะว่าเงินมันอยู่ในตัวเขา
อ้าวเหรอ
พี่วินเสร็จแล้วอย่าลืมเอาของกลับนะ
ได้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  พี่เอาของคนอื่นกลับด้วยได้ไหมเนี่ย ผมมีปลาปักเป้าด้วย
ได้กี่คะแนนบอกนะผมอยากรู้
ได้เลย มาครับประกาศผลแล้ว เป็นไงครับท่านนายกเทศมนตรี โอ้ยได้มา1,599เนี่ย90
แล้ว
ใครชนะ
อ่ะ
คะแนนอ่ะแล้วคะแนนอ่ะได้ 90
90 ใช่
โหชนะพอดีชนะแบบฉิวเฉียด เลย
Your price 1,000 star token นี่ไงเราได้มา 1,000 star เอาอะไรกันครับ
เอาให้หมดร้านเลยพี่วินซื้ออะไรบ้างซื้อให้หมดเลย
ซื้อหมดเลยนะ ก็จะมีโอ้จะพอ scarecrow ต้องมีแน่นอน เพราะว่ามันเป็นของที่แบบ ค่อนข้างจะใช่
สะสม
แล้วก็หมวกจริงๆอย่างอื่นก็ไม่มีนะที่เป็นของสะสมอ่ะ
ใช่งั้นก็ซื้อแล้วก็กลับบ้านเลยพี่วิน
เอาหมวกแล้วกันเผื่อใครจะใส่ โอเคไม่พอแล้วตังค์เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาของกลับบ้านก่อนเกือบลืม ยึด ไม่ให้ผมไม่ให้ผมเอาคืน
แต่ผมซื้อหุ่นไลกาแล้วนิ้งซื้อยัง
<laughs> ซื้อไม่ทันกำลังจะซื้อเลย
อ๋อเหรอ
หลุด
ปีหน้าปีหน้า โอเค เดินกลับบ้านแล้ว โอเคครับอินไว้ก่อน จอยมา ของกินเอาไป
นิ้งลงเมล็ดหมดแล้วใช่ไหม
ใช่เลยรดน้
เห็ดล่ะ
เห็ดก็
เห็ด
เห็ดก็ขายเลยพี่วิน
ที่หาไม่เจออ่ะ
ไม่มีเราไม่ได้เก็บเห็ด
งั้นขาย โอเค รดน้ำต้นไม้ รดต้นเด็กก่อนแล้วกัน รดมายังมาต้นเด็ก
ำยังเลย
มีตรงไหนโอเคเจอละ
ตรงนี้เยอะ
หาต้นเด็กก่อน
ฝั่งนี้ไงตอน
ต้นเด็กต้นเด็กต้นเด็ก
โอ้ตอนมาค่อยชั่วเลย
สว่างขึ้นเยอะ <laughs> ไปแล้ว
<laughs>
แสงสว่างหายไปแล้ว
เอาแล้วนอนนอกบ้านอีกแล้ว
ต้นเด็กยังไม่โตที
10 วันถึงไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค อยู่วันนี้ยังพลาดได้อีกวันแต่เป็นวันสุดท้ายที่เรา พลาดได้นะครั้งอื่นพลาดไม่ได้
แย่จัง
ใช่วันนี้ยังมีโอกาสพลาดได้ โอ้โหอันนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จ
พรุ่งนี้น่าจะเสร็จแล้วมั้ง
ไม่ทันแล้วบ๊ายบายฝันดี
งับ มันดีราตรีสวัสดิ์เลย
พรุ่งนี้ทำงานต่อเร็ว
Energy จะพอไหมเนี่ย สลัดอยู่ในตู้นะ รู้สึกจะเหลืออยู่2อันมั้ง
เฮ้ย
อรุณสวัสดิ์เช้าที่สดใสตะวัน
โอเคเหนื่อย
อรุณ
อรุณสวัสดิ์เช้าที่
กันต่อ
สวัสดิ์
สดใสพี่วิน
อรุณสวัสดิ์คร
เอเนจีไม่
ทุกคนรถอย่างนี้รถอย่างนี้ทุกคนทุกคนทุกคนอยู่นี่
ับ เอาไม่เอาต้นเล็กก่อนเหรอ
รถ เอาไม่เราจะรถทั้งฟาร์มเลยพี่รถตั้งแต่หัวไปเลย
โอเค
ต่อไปพร้อมๆกันเลย